โอเค อ่าแล้วครับใครที่ออกมาแล้วคนละโลกนะครับพิมพ์ เอฟ แปด on spawn นะครับจะหายนะครับใครที่ออกมาคนละโลกนะครับเล่นกิจกรรมเมื่อกี้ ได้ของโคตรดีอะน้องล่าท้าผีได้ของโคตรดีอะได้ของโคตรดีอะได้ของโคตรดีอะ ล่าท้าผีอะล่าท้าผีอะล่าท้าผีอะ
ได้เซรามิกเองพี่
ได้แค่เซรามิกกับน้องมึงอะ
ครับผม
มึงเล่นด้วยเหรอวะ
ครับผม ผมเหมือนคนขี้เกียจเหรอครับ
น่าถามไหมคำถามได้ว่า
ผมเหมือนคนขี้เกียจเหรอพี่แจ็ค ผมเนี่ยขยันสุดแล้ว
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวน้อง
เนี่ยมัน
ยากยากยาก ตัวไวมาก
ตายสัตว์ท่านี้ตายรอ
อะไรวะไม่ทีเดียวตายวะเฮีย
มีตัวไวมากแล้วกินไม่ซื้อไม่ได้อะ
แล้วเราไม่ได้ด้วยกันเนี่ย
โอ้ได้พี่
ไม่
สี่บ้านสี่ค่ะเจ็ดบ้านสี่ค่ะเจ็ด
สี่ค่ะเจ็ด
ครบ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 คันครบคันครบคัน
ขึ้นขึ้นขึ้นเต็มเต็ม
ไปเติมมีหกนะไปเติมมีหกไปเติมมีหก
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
พี่โปโลตายนะ โปโลหายอ่ะ
โปรโปรโดนเหรอ
น่าจะโดนครับอยู่กับโปโลเล่น
ไอ้ไอ้ควินรถมึงมีใครบ้างอ่ะ งั้นไม่ต้องแล้วนะไอ้ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะไปแล้วสี่
วันนี้ผมกับไอโปโลโดน ยู เอฟล้อพังเลยพี่แจ็ค
แล้วรถรถกูรถกูหกครบแล้ว
ฮะเราเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้อยู่ดีมันก็พูดว่าเฮ้ยอย่าอย่าเลยชิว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 ตายตายครับอย่างเงี้ยพี่
เหรอ
ผ่านโปโลเด
กี่โมง
เนี่ยเพิ่งไอ เงินแดงล่าสุดพี่ ตอนที่พี่คุยกับซีนาอยู่
เลยป่ะน้องเลยป่ะไม่เลยฮะ
บ้านสี่พี่บ้านเสียไปเลยครับ
นี่นี่เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ไหนไปหาเพื่อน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 
ฮัลโหลเขาไม่ลงหมด
ไปวิ่งหาดิ
รู้สึก
หาเพื่อนดิหาเพื่อนดิหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนดิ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  ทำอะไรไม่ได้นะน้องพี่บอกเลย ชิว
สวยสวย
ๆ
สวย
เพื่อไปเพื่อไปกลางไหนวะ ไปกักอยู่ไหนวะ เพื่อนกักอยู่ไหนวะ
แปดเขามีแปดปะตรงไหนปะ
ขอเพื่อนนะครับพี่
ทุบครับทุบอยู่
โอเคครับ
เดี๋ยวฉุบครับ
ผมครับ
เยี่ยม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 
ไม่ไม่โดนแล้วแม่งไม่ลงเล่นอ่ะ
พี่
ไม่ได้สิบด้วยน้อง
พี่
มันเล่นได้สิบนะเว้ย
เขาบอกว่า
มันเล่นได้สิบนะเว้ย
ตีเราต้องลงแค่ห้า
มันเล่นได้สิบนะเว้ยน้อง
ไม่ลงแค่ห้าอะไรเมื่อกี้เรามีเก้า
หลังหนึ่งได้สิบคนหลังหนึ่งอะ
ใช่หรอเอาผมผมฟังในวอลพี่เขาบอกว่าตี ตีนี้มีตี ห้าแล้ว
ไม่กูกูก็บอกอยู่ว่าไม่มันลงแค่สี่เว้ยเพื่อนบอกแล้วว่าลงแค่สี่บอกว่า ให้ให้ลงหมดเลย
รอบหน้ารอบหน้า
รถเราพี่โทษโทษโทษทีครับโทษทีโดนโดนไหมพี่แจ็คโดนเรา
ไม่กักที่ไหนวะ
พี่อยู่ไม่น่าเราหรอก
กักตรงไหนวะโดนกักตรงไหนวะไอ้เหี้ยกักโคตรกูหาไม่เจอเลย
มัน
ข้างบนนะพี่ข้างบนนะ
มันมันกักได้ใช่ไหมเล่นในเนี่ยมอน
กักไม่ได้ไม่เหรอวะหรือว่าไง
ผมผมเล่นผมไม่ผมไม่กักอ่ะผมเล่นกับแก๊งอื่นอ่ะ
นี่กักพังเลยนะกูบอกเลยกูกักพังเลยนะถ้างั้นอ่ะ กูกักหัวร้อนเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เขายังไม่ได้ทำเขตป่ะพี่
ผมเล่นกับเซนาผมเล่นกับไอ้แก๊ง
ก็ไม่กัก
แก๊งแก๊งดาผมผมไม่กักกับพี่เขาเพราะไม่รู้กักได้เปล่า โอ้แต่ถ้ากักบอกเลยหายากนะเล่นตามซอยอะไรเงี้ย
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้รอบหน้า
อะไรก็
เดี๋ยวจัดให้
เขากักเราก็กักแค่นั้นชน
เดี๋ยวจัดให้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 
บอกเลยหายากอะกักไอ้เหี้ยตามแบบเมื่อกี้บอกเลยหาโคตรยาก โอ้ขึ้นตึกขึ้นเหี้ยปีนหลังคา <laughs> ง่วงหมดอะ
ไม่แก๊งไหนไม่ทำเราก็ไม่ทำไงแก๊งไหนทำเราก็ทำคืนกูไม่แคร์อยู่แล้วชิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ใหม่
เหรอครับ โอเคครับ
ไอ้รอบหน้าเต็มที่นะกูบอกนะรอบหน้าเต็มที่นะรอบหน้าเต็มที่นะครึ่งชั่วโมงอะรอบหน้าเต็มที่นะ
ที่หลังไม่ที่หลังเราที่หลังเราต้องนับนับเวลาให้เป๊ะ
ไอ้ร้าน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 ก่อนร้านก่อนร้านก่อนดอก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 
พี่เล่นเราเราหัวใจไหมพี่
ไปตามปกตินะเว้ยร้านอ่ะมึงอย่าลืมร้านตัวเอง
คนที่มึงมาด้วยอ่ะวิ่งมาชนพวกกูนะหวานเจี๊ยบเลย